안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง tripleS กันนะครับในตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวยูนิตมาจาก tripleS กันแล้วนะครับกับยูนิต เอ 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 ในตอนนี้ก็มีการปล่อยผลงานออกมาแล้วนะครับกับผลงานที่มีชื่อว่า Generation นั่นเอง ล่าสุดนี้ปล่อย เอ็ม วี มา สอง วัน ยอดวิวเนี่ยก็ทะลุ สอง ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง สอง ล้านนี้เนี่ยก็มาจากช่องหลักของ tripleS Official เลยทีเดียว และหลังจากที่ tripleS นั้นเนี่ยได้มีการเปิดตัวยูนิตนี้ออกมานะครับก็มีเรื่องราวเกิดขึ้น หลังจากที่ได้มีการปล่อยผลงานเพลงเนี่ยชาร์ตเพลงนะครับก็พุ่งขึ้นไปอยู่ในอันดับ สิบ ในชาร์ต Bugs ของประเทศเกาหลี แล้วก็มียอดวิวเนี่ยทะลุ หนึ่ง ล้านครั้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกหลังจากที่ปล่อยเพลงนี้หรือว่าปล่อย เอ็ม วี ลงสู่ YouTube และก็มีข่าวออกมานะครับว่าทางค่ายเนี่ยได้ออกมาบอกว่าถ้าหากยูนิต tripleS นี้นั้นไม่สามารถทำยอดขายทะลุ หนึ่งแสนอัลบั้มได้เนี่ยก็จะมีการยุบกลุ่มนี้ไปนะครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยหลังจากที่มีการพูดข่าวนี้ออกมาใน Twitter แฟนๆบางส่วนก็รู้สึกตกใจนะครับแต่ว่ามีคนเนี่ยออกมาพูดถึงกันแล้ว ซึ่งแฟนคลับหลายๆคนก็บอกว่าอย่าเพิ่งตกใจไป การที่บอกว่าถ้าหากยอดขายไม่ถึง หนึ่งแสนอัลบั้มจะมีการยุบกลุ่มหรือว่ายุบยูนิตนี้ไปนั้น มันคือโครงสร้างของ tripleS นั่นเองนะครับซึ่งยูนิต เอ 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 หรือว่ายูนิตเพลง Generation นี้ถูกปล่อยออกมาเพื่อเรียกยอดขายแต่ถ้าหากว่ายอดขายไม่ได้เป็นไปตามเป้าที่กำหนดไว้นะครับก็จะถูกดึงกลับเข้าไปใน tripleS เหมือนเดิมซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่หรือว่ายูนิตใหญ่นั่นเองนะครับเพื่อจะมีการหมุนเวียนสร้างยูนิตใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ โดยแฟนคลับเนี่ยก็อธิบายไว้ว่า tripleS นั้นจะเป็นกลุ่มย่อยนะครับทำงานแบบว่าหมุนเวียนได้ ซึ่งเป้าหมาย หนึ่งแสนอัลบั้มในการขายนี้ก็เป็นการรักษายูนิตนี้ไว้นะครับทั้งไม่ได้หมายความว่าทั้งกลุ่มหรือว่าทั้งวง tripleS ทั้งหมดถ้าหากว่ายอดขายไม่ถึงก็จะยุบไปแบบนั้นอ่ะไม่ใช่เลย มันเป็นเพียงแค่เป้าหมายของยูนิตนี้เท่านั้นถ้าหากทำไม่สำเร็จก็กลับเข้าสู่ tripleS เหมือนเดิมที่เป็นกลุ่มใหญ่ที่มีจำนวน member ในครบทุกคนนะครับแล้วก็สร้างยูนิตใหม่ขึ้นมา แล้วก็จะมีระบบโหวตนะครับให้แฟนๆเนี่ยได้เลือกถ้าหากว่ายูนิตนี้ทำไม่สำเร็จก็กลับเข้าไปในวงตามเดิมที่มีสมาชิกทั้งหมดเนี่ยยี่สิบ กว่าคนนั้นนะครับแล้วก็ให้แฟนๆเนี่ยได้มีการเลือกกลุ่มใหม่ยูนิตใหม่ขึ้นมา แล้วก็ออกมาปล่อยผลงานให้แฟนๆนั้นได้ฟังกันต่อ หลายๆคนอาจจะมีการสับสนนะครับหรือว่าแฟนคลับใหม่ๆที่อยากจะติดตามเนี่ยอาจจะสับสนกับระบบกันไปบ้าง แต่ว่าที่แน่ๆนั้นในตอนนี้เนี่ยถ้าอยากให้ยูนิตนี้นะครับได้ทำงานต่อไปก็อุดหนุนอัลบั้มกันได้เลย หลังจากนี้ไปเนี่ยน่าจะมีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นสำหรับ tripleS ออกมาให้แฟนๆทุกคนนั้นได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับนี่เราก็แวะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ติดตามกันเพราะว่ามีบางคนเนี่ยเข้าใจผิด คิดว่าทางค่ายเนี่ยใจร้ายถ้าหากว่า tripleS ในยูนิตนี้ขายไม่ถึงแสนอัลบั้มเนี่ยก็จะยุบวงไปแบบนั้นเนี่ยแฟนๆบอกว่าไม่ใช่อย่าเพิ่งรีบเข้าใจผิดไป จะเป็นเพียงแค่การยุบหน่วยหรือว่ายุบยูนิตนี้แล้วกลับเข้าไปในวงตามเดิม แล้วก็โหวตกันใหม่นะครับว่าจะได้ทำผลงานอะไรให้แฟนๆเนี่ยเป็นคนโหวตกัน ก็เป็นระบบของทาง tripleS นั่นเอง คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ